ข่าวนี้ไปกันที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ผู้บัญชาการมทบ 210 จัดพิธีรับมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน เมื่อวานนี้เวลา 14 นาฬิกา พลตรีฉัตรชัยมีชั้นช่วง ผบ.มทบ 210 เป็นประธานในพิธีรับมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แก่นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ผู้สมัครจิตอาสาพระราชทานรายใหม่ ที่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่จิตอาสา สานต่อพระราชปณิธานในการปลูกต้นกล้าแห่งความดี และเป็นการร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ และพระมหากษัตริย์ กำลังพลจะได้นำหมวกและผ้าพันคอมาใช้สวมใส่ในการปฏิบัติงานด้านจิตอาสา อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติสำหรับโครงการจิตอาสาพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ 904 ร่วมกันจัดโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคี มีความสุข และประเทศชาติมีความมั่นคงยั่งยืน โดยมีหน่วยราชการในพระองค์ 904 เป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ องค์กรต่างๆ และเอกชน สำหรับความหมายของจิตอาสานั้น จิตหมายถึงใจ สิ่งที่มีหน้าที่รู้คิดและนึก อาสาหมายถึงเสนอตัวเข้ารับธรรม ดังนั้นจิตอาสาจึงหมายถึงจิตแห่งการให้ความดีงามทั้งปวงแด่มนุษย์โดยเต็มใจ สมัครใจ อิ่มใจ ซาบซึ้งใจ ปิติสุขที่พร้อมเสียสละเวลาแรงกาย แรงสติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นการทำกิจกรรม หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งที่นักศึกษาวิชาทหารทุกคนได้รับพระราชทานในวันนี้ หมวกจิตอาสาสีฟ้าหมายถึง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ้าพันคอจิตอาสาสีเหลืองหมายถึง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งด้านหลังผ้าพันคอมีตราพระปรมาภิไธยย่อวปรนั้นหมายถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทั้งสองสิ่งคือสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรักและเทิดทูนเป็นที่สุด แต่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่พระองค์ท่านทรงคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลา คือประสบกนิกรของท่าน ฉะนั้นการที่นำหมวกฟ้าและผ้าพันคอสีเหลืองสวมใส่อยู่บนประชาชนของพระองค์ท่าน พระองค์จะทรงเห็นสิ่งที่พระองค์ท่านรักที่สุด3สิ่งพร้อมกันเสมอ ดังนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานมอบให้นักศึกษาทุกคนได้เก็บรักษาให้ดี พร้อมทั้งใช้เป็นสัญลักษณ์ในการกระทำความดีได้ทุกโอกาสและทุกเมื่อ นักศึกษาทุกคนจะเป็นแรงผลักดันให้กับประเทศชาติในการกระทำความดีตลอดไป รวมถึงนำสิ่งที่ได้รับจากการศึกษาในวิชาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในวิถีชีวิตใหม่นำไปขยายผลต่อให้บุคคลที่รู้จักได้รับทราบ เพื่อได้ตระหนักถึงความห่วงใยของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงห่วงใยประสบกนิกรของพระองค์ท่านเสมอมา ไกรสมุทรนามโพไซ ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดมุกดาหาร ภาพ ข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน